เนี่ย เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับตัวนี้ เนี่ยง่ายมากเลย เดี๋ยวไปจัดจานกันครับ ผัดขิงใส่ไก่มีอะไรบ้างเรามาดู ขิงซอยนะครับขิงซอย ไก่นะครับ เห็ดหูหนูกระเทียม ต้นหอมนะครับกับพริกซอยนะครับแล้วก็เครื่องปรุง แค่นี้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับอร่อยแน่นอนครับ ง่ายเลยเนี่ย ผัดขิงแบบง่ายๆผัดขิงใส่ไก่และใส่ไก่กับเห็ดหูหนูนะครับ เนี่ย อาหารง่ายๆตอนเช้า หลังจากเราไปออกกำลังกายกันมาแล้วครับ เดี๋ยวดูน่ากินมาก เดี๋ยวตักใส่จานกัน เนี่ยดูครับ อย่างน่ากินเลยดู ผัดนี้เนี่ยง่ายๆอาหารเช้าอาหารเช้า เบาๆครับเบาๆ ไม่เผ็ดมาก เนี่ย เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับตัวนี้ เนี่ยง่ายมากเลย เดี๋ยวไปจัดจานกันครับ เมื่อกี้ผัดขิงไปแล้วเนี่ย อาหารสุขภาพครับ ตอนนี้กินประเภทปลานะครับวันนี้ เนี่ย มีน้ำพริกผักต้มนะครับผักสดผักต้มนะครับ ข้าว แต่เราไม่ ถ่ายวิดีโอให้ตอนผมกินนะครับ ผมมีเหตุผลบางอย่างครับ ผมเลยไม่ถ่ายตอนผมกินอาหารนะครับ